สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้พาพี่น้องมาหาอยู่หากินอีกเช่นเคยครับ พอดีอุ๋ยนางรองให้ลูกปลาหมอมาครับพี่น้อง เลยมีโอกาสได้พาพี่น้องมาลุ้นความหมานครับ วันนี้ มาใส่เบ็ด ย้ายหมายเข้ามาในห้วยครับพี่น้อง แล้วก็ บ้านเราช่วงนี้ก็ลมชิวๆมาแล้วครับ ผมว่าปลาในนาก็มีโอกาสที่จะกลับเข้าลงห้วยคืนแล้วครับพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นความหมานกันพี่น้องว่า ปลาในห้วยจะมีกินเบ็ดเราไหมอันนี้ พอได้กับเขาหรือเปล่าไปลุ้นกันครับผม นี่แหละครับพี่น้องลูกปลาหมอเรา ใส่กำลังสวยเลย กำลังลานเลยครับพี่น้องนี่ เหมาะสำหรับการใส่เบ็ดเลยครับ เบ็ดก็เป็นเบ็ดชุดใส่ในห้วยนะครับ ความยาวอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบอันนี้ก็เป็นขอตัวใหม่ที่ผมเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ไปครับเดี๋ยวไปเริ่มขั้นแรกครับพี่น้องค่ำละ สำหรับหมายนี่นะครับพี่น้อง ต้องบอกว่าน้ำลดกำลังสวยเลยครับ พี่น้องลองดูใบยูคาครับ ที่ผมบอกว่าลมมาชิวๆนะพี่น้อง อันนี้ไม่ใช่ลมฝนนะครับ ฝนก็น่าจะหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เป็นหมายเก่า วันนั้นผมเคยเดินตกล่องน้ำตรงนี้ ถ้าพี่น้องจำได้นะครับ นี่ แล้วบริเวณตรงนี้น้ำไหลลงห้วยหมดเลย นะครับ ที่ผมมากับเขยเมืองลาววันนะ ตอนนี้ก็ยังไหลอยู่ครับนี่ แต่ไหลเบาๆครับผม เบ็ดก็ยังเหลืออยู่ครับ ก็จะบืนใส่จนหมดเลยแหละครับพี่น้อง เอ้ย แต่ว่าเดินยากจักนิดหนึ่งครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาตใส่ต่อครับผม นี่แหละสภาพหมาย ยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาดุนตอนเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง ค่อยมาชมดูว่าหมายสภาพหมายเป็นยังไงแต่ยอมรับว่าสวยครับสวยน้ำลดกำลังดีเลยครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ ก็ใส่มาถึงขั้นสุดท้ายแล้วครับ ก็อยากมานอนยามให้พี่น้องชมครับวันนี้แต่ว่าเหยื่อเราไม่พอครับ โอ้เหยื่อเหลือไม่ถึงยี่สิบตัวครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินยามกลับไปก็น่าจะมีได้ใส่เพิ่มอีกครับพี่น้อง ฮ่าย บรรยากาศดีมากครับลมแผ่วๆชิวๆนอนกลางเต็นท์นี่โอ้คือจะสบายดีครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวเราลุ่นกลับไป มีแต้มมีตัวให้พี่น้องได้ชมไหม ไปครับ นี่แหละครับพี่น้องเหยื่อเราก็เหลือแค่นี้แหละครับ ใจก็อยากมานอนยามเบ็ดอยู่วันนี้ แต่ว่าไม่มีเหยื่อเกี่ยวก็จักจะมานอนเฝ้าเอาอะไรครับ ไปครับเดี๋ยวเราลุ่นกลับไป แต่ต้องบอกว่าสภาพน้ำ สวยมากครับน้ำก็ลด ระดับน้ำนี่ พอดิบพอดีเลยครับพี่น้อง วันนั้นเรามากับเขยเมืองลาวนะครับน้ำถึงระดับนี้เลยครับนี่ ชายนี่ ชายภูมิไม้นี่มา เป็นคลิปที่เขยเมืองลาวถูกตัดสายเบ็ดนั่นแหละครับ ไปครับผม ไปลุ้นด้วยกันครับ นั่นไงครับพี่น้อง เต็มเลขของเรามาแล้วครับ นาน กดคันอยู่นะ อ้าว อ้าย ไอ้กดใส่สวยครับพี่น้อง มาแล้ว เต็มเลขครับ โอ้ พอได้อยู่พี่น้องใส่นี่ เรียบร้อยครับผมเต็มเลขครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ผมว่าเลี้ยวพี่น้อง นั่น อีกเต็มหนึ่งครับผม เขย่าคันยึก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 อยู่นี่นั่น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 เฮ้ย โอ้พันยา โอ้ ชันซะด้วย เดี๋ยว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  อึ๊บ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าลุดนะ เรียบร้อย อึ๊บ แต้มที่สองครับก็ยังเป็นปลากด ใส่กำลังต้มเลยพี่น้องเอ้ย สวยๆเลยครับ สำหรับรอบที่เราใส่เซตนะครับแล้วเราเดินยามกลับมาก็เห็นสองตัวครับพี่น้องปลากดใส่งามๆตอนนี้ก็ คงจะกลับบ้านแล้วครับไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนครับผม แต่สำหรับ หมายนี่นะ ผมว่าผมมองไม่พลาดครับพี่น้องน้ำกำลังลดสวยๆเลย คิดว่าตอนเช้า น่าจะมีเฮนะครับ ยังไงก็มาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องตอนนี้ก็ขออนุญาตไปนอนเอาแรงพักผ่อนก่อนครับผม ลุ้นรอบเช้ารอบหนึ่งครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องตอนนี้เวลาก็ เกือบจะหกโมงแล้วครับ ได้เวลาพาพี่น้องไปรุ่นเบ็ดละ โอ้ยอากาศก็เย็นๆแล้วครับบ้านเราเริ่มหนาวๆแล้วไปครับไปดูผลงานเหยื่อปลาหมอเราวันนี้ จะมีผลงานให้พี่น้องได้ชมมากน้อยขนาดไหนแต่ก็มีความหวังลึกๆอยู่ครับ ว่าหมายแบบนี้ ไม่น่าจะพลาดครับพี่น้องไปลุ้นดูครับผม สภาพหมายครับพี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าๆครับผม ลำห้วยลำนางรองครับ ตอนนี้ก็เก็บมาได้สัก ราวๆสิบกว่าคันครับยังไม่มีสักแต้มเลยครับผม แต่ว่าเหยื่อก็ไม่มีติดขอเบ็ดเลยครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเรื่อยๆครับผม มาแล้วครับพี่น้อง เต็มเลขครับผม ปลาอะไรเอ่ย โอ้ ปลาเนื้ออ่อนครับใส่สวยๆเลย ติดยาอยู่ เอ้ย หยิบลอยครับ ลงไปข้างบนครับพี่น้อง ฝั่งมันชันครับ อืม ใส่สวยๆครับปลาเนื้ออ่อนใส่นี่ หนึ่งแต้มครับผม ตัวที่สองครับพี่น้อง ดินเบาๆครับผม ปลาลำพองน้อยครับ อืม เรียบร้อยครับผม ตอกลูกปลาหมอไปเต็มกลืนเลย อ่ะขออนุญาตปลดครับพี่น้อง อ้าวคันนี้พี่น้อง อยู่ไหมนี่ ลากเขามาพันไม้ไว้นี่ครับ ในตัว โอ้ย หลุดไปแล้วเหรอวะนี่ ทรงนี่ โอ้ยเรียบร้อยเลยครับ โอ้ย ตาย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  ไหนล่ะไปเกาะตรงไหน โอ้ยข้างล่าง โอ้ ดึงคันกุ้งเต้เลยไหมพี่น้อง ไม่มีตัวแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม โอ้ พี่น้อง พลาดอย่างแรงเลยครับวันนี้ กูจนเกือบจะหมดเบ็ดแล้ว ยังไม่เห็นปลาพอนิดเลยครับ แต่ว่ามีคันนาครับเขย่าคันยึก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 อยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับพี่น้อง ไปดูคันไปลุ้นกันว่าปลาอะไรครับผม นี่แหละครับคันที่ผมว่า นั่นนั่นนั่น นั่น อ๋อ ไอ้กดพี่น้องไอ้กด โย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  โอ้ กดใส่สวยครับผม นี่ก็คงจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าต่อไปก็เหลือเบ็ดอีก อ๋อ ไม่ได้กินด้วยครับนี่ กอสิข่างครับผม นะ โอ้ ดูถูกเกินแบบนี้ ไม่ ไม่กินเบ็ดแต่ใส่ก็เอาวะ เอาเอาคือเก่าเลยพี่น้อง พอได้กับเขาครับผม ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลือสองคันสุดท้าย จะได้กลับบ้านแล้วครับผม ครับพี่น้อง ก็ กู้เบ็ดเสร็จแล้วครับ เตรียมตัวจะกลับบ้านละ ก็มีผลงานแค่สามแต้มครับรอบเช้าแล้วก็รอบเมื่อคืนอีกสองแต้มเป็นห้าแต้มครับ ก็พอได้รู้เวลาแต่เวลาหนึ่งนี่แหละครับพี่น้องก็ต้มก็ได้อยู่ได้กินอยู่ แต่ว่าพลาดแรงครับ คลิปนี้ ไม่ใช่ว่าพลาดตรงไม่มีปลานะครับพี่น้องพลาดตรงเราไม่มีเหยื่อครับผมถ้าเรามีเหยื่อมาเปลี่ยนก็คิดว่า เออ เราน่าจะได้ปลามากกว่านี้ครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินก็เอาแหละครับพี่น้อง พอได้ต้มครับ ก็อย่างที่พี่น้องได้เห็นนะครับ สภาพหมายก็สวยระดับน้ำก็สวย แต่ว่า ไม่มีเหยื่อติดขอเบ็ดจักคันเดียวครับพี่น้อง อ่ะ ไม่มีคำแก้ตัวใดๆแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับเดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ